สวัสดีทุกคนเพื่อนๆทุกคน สวัสดีช่องสบายสบายสไตล์ Anna นะคะ วันนี้ก็ยังอยู่ที่บ้านเหมือนเดิมนะคะ ยังอยู่ที่บ้านเกิดเหมือนเดิมนะคะ เมื่อวานนี้ฝนตกหนักมากเลยค่ะ ฝนตกหนักที่สุดเลย ดูสิคะ สภาพดิน ดินใหม่ที่เอาเข้าบ้านนะคะ นี่เดินแสนจะยากเลยนะคะ ติดรองเท้านะคะ เละเบะเลย นี่ ตกหนักมากเลยนะคะ ทั้งฟ้าทั้งฝน ดูสิคะ นี่นะคะ นี่นะคะ โอ้โห ดินโดนน้ำฝนนะคะ เละเปะเลย เละเปะเลย นี่จะเดินค่อนข้างยากมากเลยนะคะ วันนี้นะคะก็ยังอยู่ที่บ้านเหมือนเดิมนะคะ บ้านหนองเขียดนะคะอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นนะคะ ดูสิคะ หน้าบ้านก็ยังเต็มไปด้วยฝนเต็มไปด้วยดินที่เอามาถมแล้วไหลลงไปนะคะทำให้เข้าออกบ้านด้วยรถยนต์ไม่ได้เลยนะคะ เละตุ้มเป๊ะเลยนะคะ ดูสิคะขนาดเดินด้วยรองเท้านะคะเนี่ยเดินด้วยรองเท้ายังจมขนาดนี้เลยนะคะเนี่ยเดินด้วยรองเท้านะคะ ดูสิคะว่าฝนนี่แรงมากเลยนะคะ ตกหนักมากเลยนะคะ เละเป๊ะเละเป๊ะเลย ดูสิคะสภาพดิน สภาพดิน เดินยากลำบากนะคะ เอาดินเข้าใหม่นะคะ เอาดินเข้าใหม่ดูค่ะ รถจอดแล้วจอดเลยนะคะ เอาออกไม่ได้นะคะ เอาออกแล้วมีหวังจมนะคะ รถวิ่งไม่ได้เลยนะคะ ต้องรอให้แดดมาหลายๆวันก่อนนะคะเนี่ย ดินใหม่นะคะ รองเท้าเดินนี่ก็ติดหนึบเลยนะคะ ติดหนึบเลย สภาพดินใหม่กับฝนมาใหม่นะคะ มันไปกัน มันดินไม่แน่นมันทำให้รองเท้านี่ติดหนึบมากเลยนะคะ ดูสิ ติดหนึบอย่างมากเลยนะคะ เพื่อนๆทุกคนบ้านใครฝนตกหนักบ้างคะ อันนี้ตกหนักมากเลยนะคะจากการมาดีดบ้านปรับปรุงบ้านนี้ เป็นช่วงหน้าแล้งจะเข้าหน้าฝนนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ มาเจอฝนพายุใหญ่ทำให้ดูสภาพในบ้านก็เละเปะเลยนะคะ เละเปะเละเปะเละเปะเลย ดูสิคะเละเปะเละเปะเลยยังไม่เสร็จเลยนะคะติดหนึบติดหนึบเลยนะคะอ้าวสงสัยแดดมาแก่ๆนั่นแหละค่ะ ถึงจะเดินได้ ตอนนี้เดินไปรอบบ้านนี้ เดินไปแสนจะยากเลยนะคะ ดู <laughs> รอยเท้า รอยเท้าเดินมา จมเลยนะคะ จมติดหนึบด้วยนะคะ นี่นะคะ บ้านใครฝนตกหนักบ้างคะเล่าสู่กันฟังด้วยนะคะ วันนี้ก็เอามาฝากแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ทั่วทิศทั่วไทยนะคะ สวัสดีค่ะ